การพูดการจาก็ค่าแก่เพราะตาแท้ของเรา ใครจะมาเป็นแฟนต้องให้เห็นเกี่ยวข้าวเป็นหรือเปล่า ใครจะมาเป็นแฟนชาวบ้านนาเกลียดปลาร้าหรือเปล่า น้องเกลียดคนเมากับเจ้าชู้เกลียดผู้ชายหลายใจ ถ้าอยากดูตัวเปิดลำตัวก็จองกันได้ พร้อมจะเปิดใจให้เข้ามาน้องจะทาแป้งรอ รีบดึงแรไร กล่อมคลึกคลายกล่อมใจชาวทุ่งเสียงกริ่งกริ่งกรุง คอควายบอกความหมายบ้านนา กลิ่นแก้มชาวไพรไม่ห่างไกลอย่างสาวเมืองฟ้า การพูดการจาก็ค่าแก่เพราะท่าแท้ของเรา ใครจะมาเป็นแฟนต้องให้เห็นเกี่ยวข้าวเป็นหรือเปล่า ใครจะมาเป็นแฟนชาวบ้านนาเกลียดปลาร้าหรือเปล่า น้องเกลียดคนเมากับเจ้าชู้เกลียดผู้ชายหลายใจ ถ้าอยากดูตัวเปิดลำตัวก็จองกันได้ พร้อมจะเปิดใจให้เข้ามาน้องจะทาแป้งรอ แม่แม่ด้านหลังขยับเข้ามาใกล้ๆกันหน่อยได้ไหมจ๊ะ ขยับเข้ามาอีกนิดกระแซะเข้ามาอีกหน่อย เข้ามาใกล้ๆกันมาร่วมสนุกด้วยกันลุกขึ้นมาเลยจ้า ขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิ คุณรักปักใจปองแต่คุณมัวนั่งเมาฉันก็ขอเองใกล้เข้ามานิดดึงเข้ามาสิถ้าจะได้รักษาต้องกล่าวไว้ลูกถอนหน้าถ้า ให้วางค่อยๆดูรับทานหวานขึ้นมาได้ ชอบฉันงั้นก็เอาใจจะไปไหนลูกไก่ในกำมือขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิ แม่หน้าลุดหุ่นเจ๋งแจ๋วเชื่องแต่แม่ห่วงนอนได้สติให้ แลหุ่นทางปีกละที่เมื่อไร จะได้ไหมก็รักเขาเฝ้าแต่มองตาว่าตัวสองว่าเขายังขาสั่นเกิดมาเป็นชายหน้าบ่อายกันอีกกี่วันจะได้เจาะไข่แดงขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาจ้า ขอบคุณค่ะ เสียงปรบมือดังๆให้วงดนตรีหนูด้วยจ้า คาราบาวจ้า ขอบคุณค่ะ
โอ้โหโอ้โห อืม
โหเล่นซะหอบเลยนะคะเนี่ย
อืม นะครับผมใครหอบแม่หรือเรา
หนู
<laughs>
โหแม่เขายังแรงเหลืออีก 3-4 เพลงเขายังได้แต่หนูอะ
โอ้โห
ต้องให้พี่ปิงช่วยแล้ว
อ่าฮะนะครับผม เดินทางมาถึงช่วงท้ายๆ
ค่ะ
นะครับผมเดี๋ยวมีหนึ่งบทเพลง ที่น้องอยากจะมอบให้กับทุกท่านที่มาให้กำลังใจในค่ำคืนวันนี้พูดอะไรสักนิดหนึ่งลูก นะครับ
ค่ะเป็นไปไม่ได้เลยค่ะพี่จริงๆถ้าเกิดว่าไม่ได้รับการสนับสนุนนะคะจากพ่อพ่อแม่แม่แฟนเพลงทั่วประเทศที่น่ารักมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นทางภาคใต้ ที่โทรมาหางานกับคุณครูนิวเยอะมากนะคะ
นี่
ก็ขอสัญญานะคะว่าถ้าว่างแล้วมีโอกาสนะคะก็จะไปพบกับพ่อแม่แม่ทางภาคต่างๆนะคะภาคอีสานด้วยก็โทรมาเยอะนะคะ แต่ยังไม่มีจังหวะได้ไปนะคะขอบคุณทั่วประเทศเลยนะคะขอบคุณที่ดูอยู่เมืองนอกด้วย
ครับ
เยอะมากๆนะคะที่ดูอยู่ทางบ้านแล้วมาไม่ได้ไม่สะดวกนะคะเพราะอยู่ค่อนข้าง่ไกลหนูขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณทุกๆท่านจริงๆ
ใช ครับผม
เป็นไปไม่ได้เลยนะคะที่ถ้าหนูจะมีคนรู้จักขนาดนี้นะคะโดยที่ไม่ได้รับการสนับสนุนนะคะจากพ่อพ่อแม่แฟนเพลงนะคะเพลงสุดท้ายนี้ของค่ำคืนนี้นะคะหนูขอขอบคุณด้วยบทเพลงนี้เลยจ้า
ขอบคุณแฟนเพลงครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ แฟนเพลงที่อยู่ทั่วประเทศนะ พิมพ์ชื่อจังหวัดให้หนูหน่อย ขอบคุณค่ะ หนูจะได้ขอบคุณทุกจังหวัดเลยจ้า ขอบคุณ ขอกราบขอบคุณ ที่ได้รับไปอุ่นการุณ จากแฟนเพลง หนูแสนชื่นใจ หายวังเวง เมื่อแฟนเพลงให้กำลังใจ น้ำใจ ไมตรีจากแฟนเพลงทุกทุกที่ปราณี หลั่งไหล หนูขอ ฝากน้ำต้นข้าวเอาไว้ โปรดเป็นแรงใจ อยากมีเรื่อยไป ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่ที่พิมพ์จังหวัดเข้ามาในสื่อโซเชียลนะคะ มีทั่วจังหวัดเลย ขอ อยู่ คู่ แฟนเพลงไม่เคยคิดว่าเก่ง หรือดัง กว่าใคร ใคร เพราะคุณผู้ ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ ช่วยเป็นแรงใจ ให้หนูดังมา ขอ เทวา สถิตฟากฟ้ายิ่งใหญ่คุ้มภัยให้ท่าน เถิดนา ขอ จงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า ตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟนเพลง ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ทางบ้านมากๆนะคะที่พิมพ์ชื่อจังหวัดที่อยู่มาให้หนูขอบคุณค่ะ ทำให้หนูรู้ว่ามีแฟนเพลงทั่วประเทศเลยนะคะ ขอ อยู่ คู่ แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่ง หรือดัง กว่าใคร ใคร เพราะคุณผู้ ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ ช่วยเป็นแรงใจ ให้ หนูดังมา ขอ องค์เทวา สถิตฟากฟ้า ยิ่งใหญ่คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา ขอ จงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า ตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟนเพลง
ตราบชั่วชีวาไม่ลืมแฟนเพลงจากใจน้องต้นข้าว
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเสียงปรบมือนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่ปิงเดี๋ยวหนูขอขอบคุณหน่อยนะคะ
ครับผม เชิญเลยลูก
สักครู่ ขอบคุณค่ะ เวทีเครื่องเสียงสุดยอด พี่พลมิวสิกกาญจนบุรีจ้า
ถูกต้อง
เสียงปรบมือด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ มีงานครั้งคราใดหาพี่พลไปนะจ๊ะ
นี่
หนูขอบคุณหลวงพ่อเจ้าอาวาส ขอบคุณคณะกรรมการที่หาหนูมานะคะ แล้วก็ขอบคุณอาจารย์นักดนตรีทุกๆท่าน
นี
พี่ปิงด้วยคารามายกาญจนบุรีจ้า
่ ครับผม
พรุ่งนี้ถ้าใครว่างอย่าลืมไปพบหนูที่ราชภัฏนะจ๊ะ ไปรอฟังเพลงพี่จ๋าหนาวไหม
9โมงเช้า 9 โมงเช้าเป็นต้นไป
ค่ะ
นะครับ
ค่ะวันนี้ หนูและวงคารามาย แล้วก็พี่ปิงด้วย ต้องขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสด
สวัสดีคีรับ
ค่ะ
มีความสุขมากๆครับร่ำรวยร่ำรวยทุกคน
กลับบ้านปลอดภัยนะจ๊ะ
กลับบ้านปลอดภัยลูก
เดินทางดีๆค่ะ เดินไปแล้วระวังสะดุดหิน
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณที่มาร่วมบุญกันเดี๋ยวก็สนุกกันต่อกับคารามายสักช่วงหนึ่งแล้วกันนะครับผม นะครับขอบคุณสำหรับทุกท่านที่มาร่วมบุญกัน